ทะเลบางแสนตอนมีแพลงก์ตอน ได้บอกพี่เขาหนูขอสีทะเลบางแสนตอนมีแพลงก์ตอน เสื้อวันเกิดทุกคนอยากได้สีอะไร เรามีสีขาวไปแล้วเรามีสีน้ำเงิน เป็นไปแล้ว <laughs> เราเอาสีอะไรดีอะ สีสีสี สีเทาเหรอเฮ้ย เพลงมันร้องว่าอะไรนะ สักอย่าง <laughs> ที่อะไรนะไปกับหนุ่มใส่เสื้อสีเทาอะไรสักอย่าง <laughs> สีชมพูเหรอ สีดำ please <laughs> ทำไงดีมีสองเสียงมีสีดำกับชมพู สีส้มอ้าวเห็นชัดดีเวลาอยู่เลนอื่น เห็นหมดนั่นแหละใส่เสื้อสีอื่นก็เห็น สีเขียว โอ้ เออแต่จะว่าไปหนูก็ไม่ค่อยได้ใส่สีเขียว สีพาสเทล <gasps> สีฟ้าพาสเทลน่าสนใจนะทุกคน ก็คือไม่ได้อยู่ใน choice ที่ทุกคนบอกมาเลยแต่ว่าคิดขึ้นเอง สีรุ้ง แดงเปลือกแอปเปิ้ล ยากไปอีก search สิ สีแดงเปลือกแอปเปิ้ล เฮ้ยแต่แดงเลือดหมูก็ชอบนะแบบมันคือเลือดหมูไหมอะหรือว่าเลือดนก ไม่ได้ถ้าเลือดนกมันจะเข้มใช่ปะเอ้ยมันจะแบบ มันจะสว่างใช่ปะ สีแดงอะไรนะ แดงแอปเปิ้ล แดงแอเรียลว่ะ เขียวนีออน วาย ทู เค คือกว่ามันจะออกอ่ะมันก็เลิก วาย ทู เค แล้วหรือเปล่าให้เท่บ้าง <laughs> เอาอยากเท่เหรอไม่สีดำมันธรรมดาไปไง สีเทามีเกล็ด ก็คือต้องพ่น glitter ก่อนส่งนี่หรอ สีเขียวแอปเปิ้ล <laughs> หรือว่าจะเป็นสีแบบ สีแบบ ฟ้าฟ้าทะเลเหรอคะ ทะเลที่ไหนอันดามันหรือว่าอ่าวไทยหรือว่ามันคืออันเดียวกันอันดามันกับอ่าวไทยอันเดียวกันหรือเปล่า <laughs> พูดไปเรื่อย ทะเลบางแสนตอนมีแพลงก์ตอน ได้บอกพี่เขาหนูขอสีทะเลบางแสนตอนมีแพลงก์ตอน ดำอ่อน ขอสีดำอ่อน ที่แบบเหมือนเหมือนกับสีเทาเข้มอะค่ะพี่ สีเบจใช่นี่คิดเหมือนกันว่าแบบสีแบบว่า สีครีมอะครีมแบบ สีครีมสีเบจ ไม่มีสีเบจเอาเป็นสีกีตาร์ก็ได้แฮ่ สีเบจแล้วมีสีกลองไหมแฮ่ เอาแน่จริงก็มาให้ครบวงเลยดิ